ฝั่งด้านซ้ายที่เป็น LED จะสว่างกว่า คือดูขนาดดูในกล้องเนี่ยข้างขวาเนี่ยมันแบบชัดกว่านะแบบมันเข้มกว่าเยอะเลย แล้วกระพริบปกติ มาเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยว LED ให้เจ้าปาเจโร่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังคลิปนี้มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับคลิปนี้จะมาเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวทั้งข้างหน้าและข้างหลังของเจ้าปาเจโร่นะครับอันนี้ผมซื้อมาใน Shopee เรียบร้อยแล้วใครจะซื้อตามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับคือตอนซื้อนะครับให้ซื้อแบบขั้วเยื้องไอ้ตรงตรงนี้ครับมันจะมีหมุดๆเนี่ยถ้ามองเห็นเนี่ยตรงเนี้ยถ้าตรงมา หมุดตรงนี้กับตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าไอ้หมุดตรงนี้มันอยู่เอียงมาหน่อยเห็นไหมครับ เห็นมันจะไม่ตรงกันแบบเลขสิบสองกับเลขหกนาฬิกาครับผมจะเปลี่ยนข้างหน้าก่อน เปิดฝากระโปรงก่อนนะครับตำแหน่งไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ คือตำแหน่งตรงนี้คือเราต้องมองเข้ามาลึกๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังจะ ตอนนี้อยู่หน้ารถนะครับ มันก็ฟืบ ผมเอากล้องลงไปก่อนนะครับ หมุนนะครับนี่นี่แหละตัวนี้นะครับให้เราทำการหมุนนะครับ แต่ว่าตอนหมุนเนี่ย ผมต้องเอากล้องมือถือออก ให้หมุนแบบหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้คือหลอด ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ แล้วก็ให้ทำการกดลงไปแล้วก็หมุนทวนเข็มนะครับก็คือหมุนไปทางซ้ายครับ ออกมา เห็นไหมครับตัวเนี้ยเขี้ยวเห็นไหมมันก็จะเหมือนกันเขี้ยวเยื้อง ให้ทำการใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตอนใส่ก็นี่ อ่า ฮึบ แล้วก็หมุนไปทางขวาก็คือตามเข็มนาฬิกาคือย้อนกับที่ด้านเราที่เรานี่นะครับถอดออกมา งั้นผมจะขอลองเทสก่อนว่าติดหรือเปล่า อย่าจ้องตานะ เห็นไหมครับ จะสว่างมาก เราผมก็จะใส่กลับไปทางเดิมนะครับ ที่มันค่อนข้างแคบนะครับ ตอนถอดเป็นเราหมุนทวนเข็ม แต่ถ้าตอนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราก็ต้องหมุนตามเข็มครับกลับด้านกัน อ่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะเปรียบเทียบว่า ความสว่างมันแตกต่างกันไหม
เหลืองนะ
เห็นไหม ก็คือถ้าแต่ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ย ฝั่งด้านซ้ายที่เป็น LED จะสว่างกว่านะครับแล้วก็จังหวะการพริบการกระพริบเนี่ยก็จะ เหมือนและเหมือนกันเลยก็คือกระพริบในจังหวะที่เท่ากันซึ่งสมัยก่อนอ่ะคือถ้าเป็น LED ไฟเลี้ยวยุคแรกมันจะกระพริบแบบปั๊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 บเหมือนแบบหลอดไฟเลี้ยวขาดแต่ตอนนี้เป็น LED ยุคใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนข้างหลังกัน แต่ว่าการเปลี่ยนข้างหลังก็ต้องมีอาศัยอุปกรณ์เพิ่มนิดนึงนะครับ เพราะผมเคยเปลี่ยนหลอดไฟเบรกแล้วใช้อันเดียวกันใช้ตัว T เบอร์สิบนะครับ ไขน็อตสองตัว นี่ไขออกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ จริงนี้ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ โอเคแล้วก็ตอนดึงออกมาก็ ให้ดึงออกมาทางนี้นะครับ
อันนี้ผู้หญิงธรรมดา
อ่าแล้วมันสไลด์มาทางนี้นะครับ คือมันจะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้สองนะครับ มีแค่นี้ เราก็ปลด เนี่ยมาก่อน ขึ้นอันนี้ไฟเบรกนะครับ แล้วก็ปลด ไฟเลี้ยวมา เพราะว่าเราจะได้อุ้ยเกือบตก ระวังแล้วนะครับ ตอนถอดก็เหมือนเดิมกด แล้วหมุนทวนเข็มหมุนทางซ้ายออกมา ตอนใส่กลับไปก็ กดเข้าไปแล้วก็หมุน ฝั่งขวาตามเข็ม ก่อนจะใส่กลับไปเราเทสก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อ่าถือว่าติดนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กลับไปแล้วก็เทียบว่า มันเป็นยังไงแตกต่างกันหรือเปล่า อ๋อทางนี้ ข้างบน ข้างบนเป็นหลอดไฟเบรกครับ ส่วนข้างล่างนี้ เป็นหลอดไฟเลี้ยวนะครับ อืม อึ๊บเรียบร้อยนะครับ ตอนใส่นี่ก็ ไอ้ตรงนี้ให้มันเข้าตรงนี้นะครับมันจะได้ล็อกกันอยู่ อึ๊บ ก็กดเข้าไป ทับมัน แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อืม แล้วก็เสร็จแล้วก็ ไขน็อตกลับไปนะครับ ใส่ไปทีละตัวกันไม่ต้องขันให้แน่นนะครับ ใส่สองตัวแล้วค่อยขันแน่นทีเดียว โอเคเรามาเทสไฟกันว่า สว่างไหม ดูด้วยสายตาสว่างไหม เนี่ยคือดูขนาดดูในกล้องเนี่ยข้างขวาเนี่ย มันแบบชัดกว่านะแบบมันเข้มกว่าเยอะเลย แล้วกระพริบปกติ
อืมไม่แยงตาเลย
อ๋อไฟเลี้ยวเลยพวกนี้มันต้องทำให้ต้องทำให้เขาเรียกว่าเตะตาแต่ว่าไม่มีใครมานั่งจ้องอยู่แล้วเพราะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเนี่ยเวลาคือเป็นไฟที่เราต้องทำให้คนอื่นสังเกตเห็นเราเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของของเรานี่นะครับคือตอนกลางคืนละอันนี้เปิดไฟข้างฝั่งซ้ายเป็น แอล อี ดี ฝั่งขวาเป็นหลอดไฟเลี้ยวธรรมดาครับสว่างขึ้นไหมครับเตะตาดีเตะตาดีจริงๆเลยครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่นะครับด้านหลัง เป็นไงบ้างครับ ฝั่งขวานี่คือเยอะกว่าเห็นไหม ฝั่งขวาคือ แอล อี ดี ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นหลอดเดิมนะครับ ผมจะเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ทั้งสองฝั่งเลย นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ทั้งคู่แล้ว ไปดูด้านหลังนะครับ โห แจ่มมาก โคตรสว่างอะ สว่างมากแบบเตะตาจริงๆ อันนี้เปิดเทียบกับไฟหน้าดูนะครับ อันนี้ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ส่วนไฟ ไฟหน้าเนี่ยเป็น เอช ไอ ดี คือหรือว่าซีนอนนะครับ ก็เป็นยังไงครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยนะครับ ก็คือถ้าด้านหลังอะคือมีตัวทีด้านหน้า คือแค่ใช้มือเปล่าก็จะเลอะๆนิดหน่อย แล้วก็ไอตัวหลอด แอล อี ดี ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันตกคู่ละร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบาท สองหน้าหลังก็ประมาณ สามร้อย ค่าส่งอีกนิดหน่อย สั่งใน Shopee นะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ก็ถ้าใครจะซื้อตามก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปของผมเป็นประโยชน์ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไปด้วยนะครับ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอยากจะเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตามผมหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ